But this ain't the way to assert yourself.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Shark Gamer Thailand นะครับ <coughs> วันนี้จะมาเล่น Mortal Kombat กันต่อเลย จาก พี สิบเอ็ด นะครับ มา พี สิบสอง ต่อเนื่องกันเลยครับท่านผู้ชม ว้าว นี่เรามาเจอครับ มาเจอคิตติน่าครับ เอ้ย มา คิตติน่า โว้โว้โว้มันก็โหดเหมือนกันนะไอตัวใช้ใบพัดเนี่ย แต่มันอยู่ฝั่งพระเอกนะจริงๆอ่ะ เฮ้ย เรายังไม่เคยลองใช้ข้ามไม่ตายของแจ็คเลยนี่หว่า เอาดิ โอ้โห เมื่อกี้มีกระโดดผ่านกันด้วยครับ เฮ้ย เฮ้ย โดนไป เฮ้ย โอ้โห ขอใช้ข้าไม่ตายหน่อย โอ้โห อันนี้มันท่าบาเดต้าชัด โอ้โห หักหมดเลยครับท่านผู้ชม กระดูกหักหมดเลยหมอไม่รับเย็บนั่นจะเย็บได้ไงก็กระดูกหัก เฮ้ย อือ
Pain is your mama.
โห มันมาว่ะมันมา มันเริ่มมาละ แล้วไงล่ะ เฮ้ยเคยเคยประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้ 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 หืม อันตรายเนี่ย ขอจับก่อนเลย มา อือหือ เอาดี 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 ยังไงครับ ยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับ มา เอาให้สุด เอาให้สุด โดนถีบหน้าหงาย จากนี้ต้องโดนถีบหน้าหงายครับ
I gotta believe there's hope for you.
ถึงก็ใส่หน้าครับ แจ็คบอก
Mother of God.
We've lost men.
โอ้
The rest are wounded.
พระเจ้า ช่วย
And our friends.
The tide turned against them. They fled.
How you two doing?
I'm fine.
That's what I thought.
Where are you going?
นายไปไหนน่ะ
Gonna bag me a sorcerer.
Alone?
You'll be killed.
ไปเอากระเป๋ากลับมา ไป คนเดียวเหรอนายโดนฆ่านะ
Wouldn't be the first time.
มันก็ต้องเป็นเวลานี้แหละ เฮ้ย บุกไปคนเดียวเลยว่ะ โหดขนาดนั้นเลยเหรอวะแจ็ค
In your weakened state, is it possible for you to release Shinnok?
I am more than capable.
And D'Vorah? Are you certain she is capable?
She will bring the amulet to me.
And I'll be waiting for her.
ฉันว่าฉันจะมาตามหาเธอนะ
Jackson Briggs. Pleasant surprise.
แจ็คสันบิง
Nothing pleasant about it.
นายโดนควบคุมอยู่นี่ มาอีกแล้ว
So you return to Raiden?
แล้วก็ไม่ตอนนี้ด้วยนั่น
The foolish swallow.
เอามาเจอกับ ไอตัวนี้ก่อนเลย เฮ้ย ระวัง ยังไม่ได้สู้กับมัน มันก็ เอาแล้วครับ
Raiden did his best. He saved Earthrealm.
เออ
He murdered me!
มันไม่ใช่ง่ายๆแบบนี้นะ เอาหลบหลบ รู้จักข้าน้อยไปแล้ว อือหื
You were not there!
อ
He stole everything from me!
มา ยังไงล่ะ มันไม่ใช่คลื่นลูกไฟด้วยครับเราจะมาเตือนเตือนสติให้นี่ครับ
You do not deserve to join us.
มา เฮ้ย ยังไม่จบว่ะ เอาอีก ยิงไปเรื่อยๆ ไม่มาสู้กันสักที มา เข้ามาสิ
Instead, you will learn there are worse things than death.